เลาะหาร้านทุเรียนกันนะมองดูข้างทางนะซ้ายขวา ช่วยกันช่วยกัน ร้านทุเรียนร้านทุเรียนเห็นแล้วจอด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 ร้านทุเรียนอยู่ข้างหน้าจอดจอดจอด
เลือก
มาดูทุเรียนกัน
แบบไหนครับ
หวีเท่าไหร่คะกล้วย
นี่30นี่25ครับ
30 25
ครับ
แล้วทุเรียนนะคะ
ทุเรียนโล170
โล170
527
ลูกโตมากนะเนี่ยลูกเนี้ย
สุกแล้วเนี่ยหอม
สุกแล้วหอมใช่ไหม
ครับหอมแล้ว ภูใหญ่ด้วย
มันหอมตั้งแต่ยังไม่จอดรถเลย
เหรอ
เรียนลูกโตๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ลูกโตๆภูใหญ่ๆได้แต่ว่า
เห็นแล้ว ออนซอนลูกโตๆภูใหญ่ๆพ่อค้าว่า เราก็ได้หนึ่งลูกโตๆเลย แบงค์500ปิวเลยวันเนี้ย มากินทุเรียนกันค่ะได้ละ เดี๋ยวนะคะจ่ายตังไป
ไปแล้วขึ้นรถแล้วร้อน
ขึ้นรถก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอตังทอนก่อน หน่อยเด้อ ทุเรียนลูกโตๆนะคะ กลับบ้านไปกินทุเรียนกันค่ะแล้วเราจะไปกินทุเรียนกันที่บ้านนะทีเนี้ย ทุเรียนหนึ่งลูกนะเนี่ยเปิดออกเปิดออก มาลุ้นเม็ดทุเรียนกันนะเนี่ยภูมันจะใหญ่แค่ไหนมากินทุเรียนค่ะ เนี่ยทุเรียนลูกใหญ่นะเนี่ย ทุเรียนจากตลาดไม่ใช่ทุเรียนจากสวนนะคะ <laughs> โห เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าทุเรียนลูกนี้แบงค์500ทอน10 บาทจะได้เยอะไหม <laughs> 3 โลกว่า
โลเบอร์มัน
ลองดูนะคะ ตอนนี้ได้3 ภูแล้วนะคะ เด็กชายหล่อเขาเป็นคนปอกค่ะ เดี๋ยวรอดูเราจะได้ กี่เม็ดนะคะตอนนี้3 เม็ดผ่านไปแล้ว ดูนะคะนี่สวย ภูสุดท้าย น่ากินไหมคะ สวยงามมากเลย นะคะ นี่แหละ500 บาททอน10 บาทนะคะพี่น้องกินได้อิ่มๆสะใจไปเลยวันนี้ <laughs> ทำอะไรดีล่ะกินสด <laughs> ได้ทุเรียน1 ถาดนะคะ <laughs> เรามากินทุเรียนกันนะคะวันนี้ ทุเรียนค่ะ มากินทุเรียนกันนะคะวันนี้ <laughs> สดๆ อร่อยกรอบหมอนทอง ของโปรดเลยแหละ อร่อยค่ะ เนี่ยนี่ก็อร่อย ใครชอบก็ไปเอาที่ตลาดนะคะ ใครชอบ วันนี้ต้องใส่แม่ใหญ่แอ๊กกินคนเดียวหมดแล้วลูก อร่อยจริง แม่ใหญ่แอ๊กกินทุเรียนหมดเนี่ย ร้อน ร้อนในแน่ๆเลย